ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยเข้าไป เราจะวางรากฐานสู่การเป็นประเทศรายได้สูงให้ได้ครับ ทีนี้เรื่องนี้ใครก็พูดได้นะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือทำยังไง เราต้องทำเศรษฐกิจมูลค่าสูงให้เกิดขึ้นให้ได้ มีหลายวิธีครับ ผมขอตั้งต้นจากก้อนที่ทุกคนอาจจะไม่อยากฟังก็คือ จี ดี พี นะครับ ทำไมผมถึงตั้งต้นจาก จี ดี พี การทำให้ประเทศเคลื่อนไปข้างหน้าได้จำเป็นต้องเทียบกับประเทศทั่วโลกครับ นั่นคือทำไมต้อง จี ดี พี แต่อย่างที่สอง จี ดี พี แปรผันตรงกับความสุขของคน กระเป๋าเงินสามารถเพิ่มขึ้นได้ถ้า จี ดี พี สูงขึ้น ความสุขเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นผมตั้งต้นจากก้อนนี้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือการอัปเกรด Engine ที่มีอยู่ การเกษตรเพื่อไทยไม่เคยทิ้ง ถึงแม้ทำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การเกษตรต้องมาอันดับหนึ่งครับ เราอัปเกรด Engine ที่มีอยู่ พูดง่ายๆก็คือเรื่องของเกษตร อุตสาหกรรมการผลิต และภาคบริการ สาม อย่างนี้คือเสาค้ำ จี ดี พี ของประเทศไทย มันจะดีขึ้นได้ยังไง สิ่งที่ต้องทำคือการเพิ่ม productivity ขึ้นมา วิธีเพิ่มมีสองอย่าง หนึ่ง เพิ่มจำนวนคน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ฮะ เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะฮะ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะรอดคือการเพิ่มทรายและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในทุกอุตสาหกรรมในทุกรูปแบบครับ ข้าวอ้อยมันยาง การที่เรามีพันธุ์ชั้นดี การที่เราสามารถใช้ไบโอเทคเข้ามาได้อย่างกลมกลืน บางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวประเทศไทย นักวิจัยเก่งๆเยอะครับ ทั้งสวทช ทั้งนักวิจัยในรั้วมหาวิทยาลัย ทุกคนพร้อมที่จะช่วยและสามารถช่วยได้ทันทีนะครับ และสามารถเริ่มได้เลยเมื่อพรรคเพื่อไทยเข้าเป็นรัฐบาลครับ การปรับพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศ การปรับดินให้เหมาะกับประเทศไทย การปรับสูตรของเรื่องของยาง หลายอย่างนี้เราสามารถที่จะทำได้เพื่อเพิ่ม productivity เพิ่มเงินในกระเป๋าของแต่ละท่าน สิ่งที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่มีความเฉพาะเจาะจงในเรื่องเกี่ยวกับส่วนผสมต่างๆ เปลี่ยนการเกษตรเป็นอาหารขั้นสูง และสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำก็คือเรื่องของโคเชน การส่งเสริมโลจิสติกจากข้างบนลงมาข้างล่าง ต้องมีห้องพักที่ทำความเย็นได้ และตรงนี้เป็นการเพิ่ม productivity อย่างทวีคูณครับ การเชื่อมโยงสภาพภูมิอากาศด้วย เอ ไอ การนำ Architect มาใช้ เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตร อย่างลงตัว และเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ สร้างสตาร์ทอัพ สร้างงานที่มี สร้างรายได้ และไปได้ทั่วโลกครับ ภาคอุตสาหกรรมผมยกตัวอย่างนิดนึง เราพูดถึงเกี่ยวกับ เอ ไอ Infrastructure แน่นอน Data Center จะต้องเข้ามา เดี๋ยวผมจะพูดถึงในอีกสไลด์หนึ่ง แต่สิ่งที่อยากพูดถึงคือจุดเด่นของประเทศไทย ทุกคนครับ อะไรคือจุดเด่นของประเทศไทย เราอยู่ตรงกลาง Southeast Asia ลองนึกภาพแผนที่นะฮะ ซ้ายมือคืออินเดียคนมหาศาล ข้างล่างอินโดนีเซียคนมหาศาลนะฮะ ข้างบนคือจีนคนมหาศาล ด้านขวาเรามีเวียดนามมีฟิลิปปินส์คนมหาศาล สิ่งที่ต้องทำคือ connectivity โรงงานโรงงานหนึ่งเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ supply chain นะครับในประเทศไทยอย่างเดียว เขาต้องการใช้ supply chain ของ Southeast Asia และจากประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่เราต้องทำคือการเป็น logistic hub อัปเกรดอุตสาหกรรมต่างๆ อัปเกรด machine ต่างๆ ให้เป็น Physical เอ ไอ และผมมั่นใจว่าเพื่อไทยทำได้ครับ ภาคบริการที่ดีเราต้องส่งเสริมการท่องเที่ยว หนึ่ง คนเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ประทับใจเรื่องสนามบิน สามารถเดินทางได้ เข้ามาอยู่ในโรงแรม มีความสุข มีความปลอดภัย เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และนี่คือสิ่งที่ต้องทำเพื่อเพิ่มจำนวนคน เพิ่มปริมาณการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เกิดขึ้น พร้อมกันนั้นสนับสนุนด้านกีฬาทุกรูปแบบ ดนตรีศิลปะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนไทยอยู่แล้วครับ เรื่องนโยบายพื้นฐานเพื่อประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ จะไม่เกิดขึ้นเลย หากเราไม่ล้างหนี้ทั้งระบบ ท่านหัวหน้าจุลพันธ์เมื่อสักครู่นี้ได้พูดแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นก็คือนโยบายแต่ละนโยบายที่จะมาใส่ในแต่ละกล่อง ซึ่งเรามีแล้วและรอเปิดตัวในเร็วนี้ครับ อย่างที่สอง เราต้องสร้าง New Growth Engine ใหม่ขึ้นมา ส่วนนี้ถนัดมากครับ ในชีวิตผมทำแต่เรื่องนี้ครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยบางคนมองว่าสิ่งล้ำๆคงอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี ไม่จริงครับ การนำการลงทุนดึงดูดเทคโนโลยีใหม่ๆ ดึงดูดวิทยาการใหม่ๆเข้ามาจาก เอฟ ดี ไอ จากต่างประเทศเข้ามา ข้อแตกต่างที่เราต้องทำและต้องทำทันที คือการเตรียมคนรองรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ บวกกับการสร้าง Frontier Research Infrastructure ใครมีอะไรดีๆ เราเก็บเข้ามา เราเรียนรู้ และเราสามารถทำได้เลยในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องเกษตรมูลค่าสูง ทุกอย่างเราจะใส่มูลค่าสูงนะครับ เกษตรอุตสาหกรรมมูลค่าสูง และบริการมูลค่าสูง ผมยกตัวอย่างเรื่องสมุนไพรในเกษตรมูลค่าสูง ทำไมสมุนไพรไทยราคาไม่ดีเท่าโสมของต่างประเทศ อย่างเดียวเองครับ ไม่ได้มีงานวิจัยรองรับว่าตรงเนี้ยมีดีอะไรบ้าง ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเราทำตรงนี้อย่างลึกซึ้ง ขมิ้นชันของเราจะมีราคาเท่ากับโสมเกาหลีครับ ผมขอต่อไปที่อุตสาหกรรมมูลค่าสูง ผมยกตัวอย่างเซมิคอนดักเตอร์หลายคนพูดถึง แต่ถ้านึกภาพตามผม ประเทศไทยจะเป็น เอ ไอ Infrastructure Hub สิ่งที่ต้องมีคือ Data Center เราคงยังไม่ไปแข่งกับบริษัทที่ทำ จี พี ยู หรือ ซี พี ยู ทุกท่านเชื่อไหมครับ ใน Data Center เนี่ยมันมีชิปต่างๆ มากมาย แค่ชิปที่ทำ power consumption ชิปที่ทางการเดินทางด้วยแสง แค่นี้ตลาดก็อยู่ในประเทศไทย เราสามารถทำได้และเริ่มได้เลยในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ ผมเพิ่มเติมต่อไปอีก การให้ความสำคัญของเรื่อง Sustainable Development เป็นสิ่งที่ต้องทำและเป็นหน้าที่ของคนทั่วโลก ไม่มีทางทำได้นะครับ ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มเรื่อง Synthetic Biology ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ การทำปูนซีเมนต์ที่ low carbon และในขณะเดียวกันเมื่อร้าวสามารถรักษาตัวเองได้จากแบคทีเรียที่เราใส่ไปข้างใน สิ่งนี้เองจะทำให้เราปลดล็อกจากเรื่องของ เอส ดี จี Goal และผมจะพยายามอย่างเต็มความสามารถให้เราสามารถบรรลุเรื่องนี้ได้ Net Zero ก่อนปี สองพันห้าสิบ ครับ Wellness Economy ทำ Wellness ให้เป็น Science Based เพิ่ม Value ขึ้นมามหาศาล Medical Tourism Telemedicine ขาย Service ทางการแพทย์ให้กับต่างประเทศ การเป็น center เรื่อง Clinical Trial Hub เราจะนำวิวิวัฒนาการที่ดีที่สุดของการรักษาทั่วโลกเข้ามาอยู่ในเมืองไทย และนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยควรจะได้ครับ การเป็น ไอ พี โอ Hub ทำให้บริษัทต่างชาติเข้ามา ไอ พี โอ ในประเทศไทย สิ่งที่ต้องทำก็คือความเข้มแข็งทางไซเบอร์ และความเชื่อมั่นของแต่ละบริษัท เป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อไป ตอนนี้เราเห็นภาพ จี ดี พี แล้ว ว่าวันนี้ถ้าเราอัปเกรด Engine ขึ้นมา โดยไม่ทิ้งพี่น้องเกษตรกร เราเพิ่ม value ตรงนี้ให้สูงขึ้น เราเพิ่ม New Growth Engine ใหม่ขึ้นมา ตอนนี้ จี ดี พี เราโตแล้วนะครับ แต่วงกลมยังเช็คอยู่ สิ่งที่เราต้องทำคือบทบาทหน้าที่ของรัฐบาล มีสองเรื่องหลักๆเองครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องความเชื่อมั่น และเรื่องที่สองคือการสร้างคน บทบาทภาครัฐ หน้าที่ต้องเป็นยังไงเพื่อรองรับเศรษฐกิจมูลค่าสูงนะฮะ บทบาทภาครัฐที่รองรับเศรษฐกิจมูลค่าสูง หนึ่ง ความปลอดภัยความมั่นคง ความมั่นคงมีทั้ง physical และทางไซเบอร์ ความมั่นคงทางการเมือง และที่สำคัญคือความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อม ข้อที่สองยังคงเป็นเรื่องความเชื่อมั่น Rule of Law การทำสงครามกับคอร์รัปชันทุกรูปแบบต้องเกิดขึ้น มีสองวิธีนะครับในการจัดการกับคอร์รัปชัน อย่างแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือการใช้รัฐบาลดิจิทัล ถ้าเพื่อไทยกลับมาทำได้เลยครับ อย่างที่สอง การสร้างวัฒนธรรมต่อต้านคอร์รัปชัน เรื่องคอร์รัปชันไม่ใช่ว่ากระทรวงใดกระทรวงหนึ่งทำได้ บริษัทใดบริษัทหนึ่งจะทำได้ แต่ต้องเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ การ Lean Operation ภาครัฐ เพื่อลดรายจ่ายภาครัฐ การทำ One Stop Service ให้คนตัวเล็กๆ สามารถใช้ Service ภาครัฐได้ เป็นสิ่งที่เราต้องทำ การส่งเสริมเอกชนให้มาทำ Law Tech เอกชนมีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือประเทศไทยในเรื่องกฎหมายได้ครับ สุดท้ายเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ทุกท่านครับ ความแตกต่างของการที่ให้คนอื่นมาลงทุน หลักสำคัญคือเราต้องเตรียมคนให้พร้อมในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีครั้งยิ่งใหญ่นี้ให้ได้ การศึกษาจะเป็นยังไง ถ้าวันนี้เราเอาเศรษฐกิจมูลค่าสูงเป็นตัวตั้ง มหาวิทยาลัยต้องปรับตัวไปยังไง มัธยมต้องปรับตัวไปยังไง คนสูงอายุต้อง up reskill ยังไง คนที่ทำในอุตสาหกรรมอาชีวะต้องปรับตัวยังไง สิ่งสิ่งนี้ชัดเจนครับ ในเมื่อเรากำหนดเป้าหมายอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจมูลค่าสูง ทุกอย่างต้องทำงานอย่างเป็นระบบ แล้วเราสามารถที่จะปรับทุกหลักสูตร ทุกคนในประเทศไทยรู้ว่าวันนี้ประเทศไทยจะไปทางไหน จะไปทิศทางไหน ทุกคนสามารถกลับไปทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ การทำสาธารณสุขเพื่อรองรับคนที่จะเข้ามาในเศรษฐกิจมูลค่าสูง สวัสดิการ โครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งแวดล้อม สุดท้ายเราจะเห็นภาพภาพหนึ่งของประเทศไทย ที่เรามี จี ดี พี เราขยายตัวอัปเกรดขึ้นมา เรามี New Growth Engine และมีภาครัฐโอบอุ้มให้วงกลมนี้สามารถไปข้างหน้าได้ และเราเริ่มได้ทันทีในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ